สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Microsoft Surface Pro 3 นะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้ก็จะมี CPU เป็น Intel Core i3 Gen 4 นะครับ RAM วิ่ง RAM 4 GB สัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ 1.5 GHz SSD 64 GB นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมความละเอียดหน้าจอที่ 2K นะครับ ดูวิดีโอดูหนังอะไรอย่างนี้ ภาพสวยเลยนะครับ อย่างเช่นดู YouTube เจ้าตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จอจะสวยมากนะครับ ตัวนี้ใช้เมาส์ปากกาในการวาดรูปก็ได้นะครับ เมาส์ปากกาในการวาดรูปนะ เอาไว้ให้เด็กๆฝึกวาดฝึกเขียน หรือจะใช้งานเอาไว้โน้ตอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมเองก็วาดไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้วาดคร่าวๆเนาะ ระบายสีลงสีอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คร่าวๆเนาะในการวาดรูป ก็ตัวนี้สามารถใช้คีย์บอร์ดบลูทูธเมาส์ไร้สายได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่เรามีอยู่ ก็จะเป็นคีย์บอร์ดบลูทูธอันนี้เป็นปากกานะครับตัวเครื่องรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องต่างๆนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นรูชาร์จนะครับแล้วก็จะมี USB มีพอร์ต Thunderbolt นะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพอร์ต 3.5 มิล แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ก็จะมีกล้องหน้าเนาะ กล้องหลังนะครับ แล้วก็จะมีฐานมันจะมีฐานอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ Surface ก็ราคาขายอยู่ที่ 5,900 บาทนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็จะราคาอยู่ที่ 20,000 บวกแน่นอน ซึ่งถ้าท่านใดสนใจก็ inbox มาทางเพจได้เลยนะครับ หรือโทรมาก็ได้หรือ add ไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ